สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุขคนสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบมาเจอกันอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็เด้งคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบ นะคะณตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้านาทีแล้วพี่น้องจ้ายุ่งกัดค่ะ ยุ่งกัด <laughs> ยุงกัดค่ะนะคะมาอยู่ในพุ่มไม้ก็เลยยุงกัดนะคะ คือเห็นดอกไอ้ไฮเดรเยียสวยมากนะคะเก็บก็เลยมาถ่ายไว้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้ชมแล้วเนาะเดี๋ยวฤดูหนาวมาเดี๋ยวเขาก็จะเดี้ยงหมดแล้ว ตอนนี้ช่วงนี้กำลังสวยงามก็เลยพามาชมนะคะ ดอกสีขาวนี่มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ ว่าไปมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะเเป็นสีชมพูนะคะ นี่เห็นไหมเริ่มจะมีสีชมพูเข้ามาขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นสีชมพู นี่แหละค่ะเดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆไปเดินชมสวนนิดหน่อยนะคะ ดูซิว่ามีอะไรพอที่จะให้เก็บบ้างนะคะ เพราะว่า สภาพอากาศช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะก็กลางคืนก็อากาศเย็นๆ กลางวันก็อากาศร้อนนะคะ บางวันก็เลยทำให้พืชผักเกดก็ใกล้จะเดี้ยงหมดแล้วนะคะ <laughs> มีอะไรเหลือบ้างไปดูกันค่ะ ถั่วก็มีนะ ถั่วก็เริ่มออกลูกเยอะแล้วนะ จะพาชมถั่วนะคะ เริ่มมีลูกบ้างแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรติดฝักบ่ <laughs> เขาเรียกติดฝักใช่ไหมคะ ถั่วติดฝักนะคะ ก็ เริ่มนี่นี่นะคะ ฝักถั่วนะคะกำลังเอ่อเริ่มออกมาเยอะแยะเลยนะคะ กำลังอ่อนๆนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เกดคิดว่าเกดจะได้เก็บเยอะอยู่นะ เพราะว่าลูกอ่อนๆเขาเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นบวบนะพี่น้องจ้า เห็นบวบบอกบวบค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทั้งทั้งสวนนี่มีอยู่ไม่กี่ลูกนะคะ เมื่อวานก่อนที่เก็บเก็บไปลูกหนึ่งนะ แล้วก็นี่ลูกนี้สวยนะคะ ใบเขาเหลืองใกล้จะเดี้ยงหมดแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ใบเขาเหลืองหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องจ้านี่ หน่วยนี่งามค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บนะคะ หน่วยนี่ใหญ่หน่วยนี่งามยังงามเลยพี่น้องจ้า นี่เห็นไหม นี่ อ่อนๆนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก ยังแซ่บเลยได้นี่พี่น้อง มีอีกไหมอันนี้ยังยังเล็กอยู่นะคะ มีไม่กี่ลูกหรอกค่ะ เพราะว่า เกดไม่ได้สนใจนะคะ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง เขาออกให้ได้กินก็ก็ดีแล้วเนาะ <laughs> เออ นี่ก็มีนะคะ อันนี้ยังยังไม่ยังไม่เออยังไม่พร้อมที่จะเก็บนะ แต่อันนี้เกดคิดว่าน่าจะเก็บได้แล้วเนาะ เดี๋ยวว่าลูกนี้น่าจะเก็บได้แล้ว เก็บเลยนะ โอเค นี่นะคะเพื่อนๆถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว ดีใจสุดๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นถั่วออกฝักออกมาให้ได้เชยชมนะคะ นี่แหละค่ะ ผลผลิตนะคะ ตามที่เกดดูใน YouTube นะคะ ที่เห็นเขาเด็ดใบนะคะ เด็ดใบออกเกดก็เด็ดใบออกเยอะนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ ก็คือเขาแตกออกมาอย่างนี้นะคะ คือมีดอกนะคะ แตกดอกเยอะเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะแตกยอดออกมาลักษณะนี้คือเยอะเลยนะคะ นี่นะคะก็ได้ผลจริงๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยทำนะคะ ถ้าปลูกถั่วแล้วไม่เคยเด็ดใบออกนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาแตกยอดแตกดอกเยอะเลยนะคะ นี่ เต็มเลยพี่น้องจ๋าเกดจะได้เก็บเยอะอยู่นะ ภูมิใจ <laughs> ดีใจหลายพี่น้องจ๋าดีใจแห้งค่ะ <laughs> ปลูกถั่วฝักยาวจะได้กินพี่น้องจ๋าดีใจบอดีใจนำบอดูนะดูนะเห็นบอนี่เห็นบอโอ้ยสวยงามอยู่นะ สวยงามค่ะ ผลผลิตผลผลิตสวยงามนี่ก็ใช่เห็นไหมเห็นไหมล่ะเขาออกมาเยอะแยะเลยนะ นี่ออกมา นี่นะ นี่เห็นไหมลูกยาว ลูกยาวอยู่นะถั่วฝักยาวจริงๆ ส่วนนี้เป็นมะระนะคะมะระเกดก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่า ลมแรงนะคะเพื่อนๆที่นี่ลมแรงมากๆค่ะ มีวันนี้นะไม่ค่อยมีลมนี่ มีลมมาเป็นอาทิตย์นี่คือแบบว่าเห็นไหมลมพัดแล้วเขาก็ ชนกับเชือกอะไรพวกนี้มันก็ไม่สวยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เกดก็เก็บไปสองสามลูกแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งนอนอยู่นู่นฝั่งนู่น <laughs> นอนอยู่บนดินนู่น นี่เห็นไหมคะ เกดก็จะเก็บเหมือนกันนะนี่ เก็บเหมือนกันไม่เอาไว้แล้ว ส่วนนี้เป็นมะเขือเปราะเด้อพี่น้องจ้าบ้านเฮาเอิ้นมะเขือข้างกบบ่พี่น้องมันหน่วยมันลายๆแนวนี้แม่นบ่คะ <laughs> นี่แหละค่ะก็มีไม่ดกเท่าไหร่นะคะก็เขาเพิ่งจะเติบโตนะคะเพราะว่ามะเขือนี่เกดปลูกเกดเพาะ แล้วก็ไม่เกิดง่ายนะคะก็เพิ่งจะเติบโตได้เต็มที่ก็เดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะนะคะก็นี่แหละค่ะเขาก็มีลูกให้ได้เก็บนะคะโอ้ยดีใจหลายพี่น้องจ้า ดีใจหลายเพราะว่าเกดชอบมากเลยนะคะมะเขือเปราะนี่เป็นอะไรที่ชอบสุดๆเลยไหมคะนี่มีลูกนะมีลูกโอ้ยดีใจดีใจมาทางนี้เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเกดก็ใกล้จะเดี้ยงหมดแล้วนะคะก็ยังหลงเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาก็ไม่สมบูรณ์แล้วล่ะเพราะว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยแล้วนะคะณตอนนี้ ก็ อีกไม่นานก็คงจะตายหมดนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเกดก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะปีนี้เป็นอะไรที่ได้ผลผลิตเกินคาดกับมะเขือเทศนะคะ นี่ก็เป็นโหระพานะคะโหระพายังงามอยู่พี่น้องจ๋าเกดตัดไปหลายรอบแล้วแต่เขาก็ยังแตกออกมาแล้วก็ยังงามอยู่นะคะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เกดก็คงมีเวลาก็จะได้ตัดนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปแช่ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เกดตัดก่อนๆนี่เกดก็นำไปให้แม่ทองนะคะก็ไม่ได้เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้เลยนะคะ ทีนี้จะต้องเก็บไว้ใช้ตัวเองแล้วค่ะ เยอะอยู่นะคะพอจะได้ใช้ตลอดฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้เกดก็ปล่อยให้หญ้ารกรุงรังเต็มไปหมดแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> คือเกดไม่ได้สนใจแล้วค่ะเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดฤดูแล้วเนาะก็คือปล่อยไปนะคะอะไรที่เหลือเกดก็จะเก็บแล้วทีนี้พอถึงฤดูที่จะต้องรื้อสวนเกดก็จะไถทิ้งไปเลยทีเดียวนะคะเกดก็จะเก็บพวกที่ยังเหลืออยู่นะคะเก็บออกแล้วก็ไถทิ้งไปเลยนะคะทีนี้ ก็ ปล่อยไปนะคะ <laughs> ปล่อยไป พริกก็ยังก็ยังมีให้เก็บอยู่นะคะพริกยังงามอยู่ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ ก็เขาก็ออกมาเรื่อยๆนะคะออกมาเรื่อยๆแต่ก็ ลูกไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าพริกนี้เชื่อมได้นะเกดนำไปเชื่อมแล้วก็เอาไปให้บอสชิมนะคะ บอสบอกว่าอร่อยนะคะบอสชอบมากเลยนะคะบอสชอบมากๆค่ะ กิ๊กมาหาพี่ดองจ้ากิ๊กมาหา <laughs> โอ้ย เพื่อนสามีมานะ สามีไม่อยู่เพื่อนสามีมาทำไงอ่ะ ฮัลโหล How are you?
โอ้ย
Where's Wayne at? Working?
Yeah.
Get out.
Yep.
When he start working? Huh?
Huh?
Where's my cucumbers?
Cucumber all die.
What do you mean all died?
Hi, Abby. How are you, Abby?
You didn't, hey, you didn't water them.
No, they were short life anyway. They not stay. They not last long.
Oh, how's the tomatoes?
They short life.
How's the blueberries and tomatoes? They come?
Yeah, tomato is all about gone.
Jesus.
All about gone.
Mm-hmm.
You want some pepper?
Nah, I don't eat that crap.
Oh, <laughs> why not?
Mm-mm. Too hot for me. So how you been?
Good, good. ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ สภาพอากาศก็มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋านะคะ ก็ฝนจะตกอีกแล้วเมื่อคืนนี้ก็ตกนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ก็คือผลผลิตที่เก็บเก็บมานะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็มีพริกหวานนะคะ มีมะเขือม่วง มีมะเขือเปราะ มียอดชะอมนะคะ ยอดชะอมสองต้นหลังบ้านเล็กๆนั่นก็ได้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใบแมงรัก ยอดกระถินมะระหนึ่งลูกนะคะ พี่น้องจ๋านี่แหละค่ะ เมื่อกี้เพื่อนสามีเขาจอดทักทายนะคะ เกียรติก็เลยคุยกับเขานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้คุยนานอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเกียรติพยายามที่จะไม่คุยกับเขามากนะคะ แต่จะไม่ให้คุยเลยมันก็คงจะน่าเกลียดเกินไปนะคะ เกียรติก็เลยคุยกับเขา เพราะว่าสามีเกียรติก็ยังคบกันเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะเขาก็ไปมาหาสู่กันอยู่ เมื่อวานก่อนนี่สามีเกียรติเขาได้กันชนรถมาที่ว่าเกียรติไลฟ์สดนะคะ วันนั้นที่ว่าให้สามีช่วยสามีเอากันชนขึ้นรถไปเขาก็เอาไปบ้าน เพื่อนคนนี้ละค่ะ ให้เพื่อนเขาช่วยใส่ให้นะคะแล้วก็คือคุยเท่าที่จำเป็นนะคะ เกียรติก็ไม่ได้ไปคลุกคลีอะไรกับเขามากมายหรอกนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้เกียรติก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกียรติด้วยดีเสมอมานะคะ ถ้าชอบคลิปเกียรติก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จะไปหาตำซุปเปอร์เขือพี่น้อง <laughs> จะไปตำซุปเปอร์เขือกินข้าวค่ะ นี่ ไอ้นี่นะคะ